สวัสดีครับได้เวลาของสะเก็ดข่าวแล้วนะครับสะเก็ดข่าวแรกของเราวันนี้ครับส่งมาทางแฟนเพจของสะเก็ดข่าวเรานะครับอันนี้เลยครับจากผู้ส่งที่มีชื่อว่าคุณวิศรุตหนูทองครับส่งมาจากนครศรีธรรมราช บอกว่าไปเก็บตกงานบุญศาสตร์เดือนสิบกันหน่อยนะครับไปกันที่หน้าวัดพระมหาธาตุครับพาไปดูขบวนแห่หมรับครับก็มีขบวนจากหน่วยงานต่างๆมาร่วมกันแห่นะครับ แต่ว่าไฮไลท์ของงานเนี่ยที่เรียกเสียงกรี๊ดได้เยอะเนี่ยนะครับต้องมาดูขบวนนี้ครับ เห็นมาแต่ไกลนู่นแล้วครับมีสาวรำกลองยาวนำหน้าขบวนมาเลยนะครับแต่งตัวสวยงามหน้าผมจัดเต็มลีลาไม่หยอกครับ สาวๆขบวนนี้แหมมาโดนจับได้ซะแล้วนะครับไม่ใช่สาวแท้ครับเป็นสาวเทียม ไม่ได้มีแค่การรำนะครับจะเต้นแบบหางเครื่องก็ทำได้ครับ และยิ่งลีลาปิดท้ายขบวนครับ รำเหรอง่ายไป เต้นก็ง่ายไปตีลังกาโชว์เลยครับ
Wow.
หาดูได้ยากนะครับตีลังกาไปด้วยใส่ชุดไทยไปด้วยแบบนี้ครับ